สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราเรียนมาจบบทเรื่องร่วมแรงร่วมใจแล้วนะคะวันนี้เป็นการสอบเก็บคะแนน10คะแนนนะคะ1ข้อสอบมี10ข้อข้อละ1คะแนนนะคะแต่ก่อนที่จะไปสอบนะคะเรามาทบทวนคุณครูจะทบทวนเนื้อหาให้หนูก่อนไปสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะคะเพราะว่า1บทเราเรียนอยู่ 2-3 วันนู้นนะคะกว่าเราจะสอบได้นะคะคุณครูก็อยากให้หนูได้คะแนนเยอะๆนะคะ มาดูเรื่องของเราดีกว่า จะทบทวนนะคะเป็นการทบทวนคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันพุธที่25สิงหาคมค่ะปีพุทธศักราช2564นะคะเรื่องร่วมแรงร่วมใจที่เราเรียนไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกสสและเลือกอบตใช่ไหมคะจำได้ไหมเพื่อมาช่วยพัฒนาท้องถิ่นก็คือบริเวณหมู่บ้านอำเภอ ตัวเมืองของเรานั่นเองนะคะท้องถิ่นคำว่าท้องถิ่น ก็คือชุมชนของเรานั่นเองนะคะ ร่วมใจกันส่งเสริมคิดเพิ่มเติมทรัพย์สินจัดแบ่งแหล่งทำกินฟื้นฟูดินให้สมบูรณ์นะคะเกี่ยวกับท้องถิ่นของเรานะคะ ฝึกหัดทำแผนภาพโครงเรื่องทราบเป็นเค้ามูลข่าวสารอ่านเพิ่มพูนรู้จดจำคำอุทานนะคะการทำแผนภาพโครงเรื่องจำได้ไหมคะมีกับผึ้งนะคะการอ่านข่าวสารก็คือการอ่านข่าวสารทางราชการทั้งที่เป็นเอกสารที่เป็นประกาศแล้วก็เอกสารที่เป็นรูปภาพที่คุณครูยกตัวอย่างเพจของโรงเรียนเห็นไหมคะประกาศของทางโรงเรียนมาให้หนูดูและสุดท้ายคำอุทานอันนี้หนูครูว่าหนูเก่งแล้วเหรอลูกคำอุทานเนี่ยคือออกอะไรไปหนูครูว่าหนูทำได้แน่นอนนะคะคำอุทานนะคะเพราะว่าเรียนบ่อยและเรียนเยอะเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ จำได้ไหมเอ่ยเม่นน้อยนากับน้อยโหน่งนะคะเม่นน้อยนาน้อยโหน่งนะคะเขาไปปั่นจักรยานวันไหนคะวันเช้าวันเสาร์นะคะเช้าวันเสาร์ไปปั่นเล่นรอบหมู่บ้านเห็นไหมคะดูจากภาพเลยนะคะก็ไปเห็นลูกปลาตัวเล็กๆในน้ำคลองที่มันใสสะอาด ปลาตัวเล็กๆเหล่านี้ก็จะโตเป็นปลาตัวใหญ่ให้ชาวบ้านได้จับกินแล้วก็มาขายเป็นอาชีพได้นะคะ ทีนี้เช้าวันรุ่งขึ้นเช้าวันอาทิตย์ไปปั่นจักรยานอีกนะคะทีนี้จะปั่นไปทางตลาดนะคะก็ไปเจอป้ายเลือกตั้งสภาอบตกับเลือกสสนะคะเลือกสสเด็กๆก็งงอ่ะสสกับอบตเนี่ยต่างกันอย่างไรนะคะ ก็เลยไปถามใครดีเด็กไม่รู้จะทำไงสมัยก่อนเห็นไหมคะอีก10ปี10ปีย้อนหลังเมื่อกี้เขามีโทรศัพท์นะคะถ้าเป็นยุคหนูตอนนี้คงจะ search Google แล้วนะคะว่าสสกับอบตต่างกันอย่างไรนะคะ ก็สสเพื่อนของเสกพ่อของเสกเพื่อนเราไงได้เป็นผู้แทนเม่นบอกนี่คือตัวอย่างของเขานะคะสสย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ถ้าผู้ว่าราชการก็เรียกสั้นๆว่าผู้ว่านะคะแล้วสมาชิกสภาอบตเนี่ยไม่ใช่ผู้แทนเหรอน้อยหนาเริ่มสงสัยนะคะเขาอยากรู้นะคะเขาก็เลยต้องไปถามผู้ใหญ่ไปถามคุณลุงกำนันดีกว่า เม่นออกความเห็นนะคะก็ปั่นจักรยานไปบ้านลุงกำนันเลยค่ะ ไปถามคุณลุงกำนันนะคะกำนันชมกับป้าชื่นนะคะวันนั้นลุงชมกับป้าชื่นก็ทำขนมกล้วยนึ่งสุกๆร้อนๆมาเลี้ยงเด็กด้วยความเอ็นดูนะคะเห็นไหมคะเด็กไปหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาก็ ต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะว่าเด็กเขาอยากได้ความรู้เขามีความนอบน้อมเขาอยากไปหาผู้ใหญ่นะคะ ก็คุณลุงชมกำนันชมก็บอกว่าสสเป็นผู้แทนที่เขาเลือกไปช่วยกันบริหารประเทศค่ะ ระดับจังหวัดสสไปรวมกันแล้วเรื่องหัวหน้าคือนายกรัฐมนตรีนะคะกำนันชมอธิบายนายกรัฐมนตรีของเราตอนนี้ก็คือประยุทธ์ท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ คุณเสริมศักดิ์พ่อของเสกเพื่อนผมได้เป็นสสจังหวัดใช่ไหมครับลุงเม่นถามคุณ ในเรื่องก็ได้คุณพ่อของเม่นก็ได้ไปเลือกนายกนะคะแต่ไม่รู้ว่า นายกในรุ่นพ่อของเม่น10 ปีคืนหลังกลับไปทางหลัง ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะแต่ในยุคเราเราพูดถึงยุคเรานะคะก็คือท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ทีนี้ ระบอบประชาธิปไตยนะคะ เป็นประชาชนเป็นระบอบที่ทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลประเทศชาตินะคะ เขาเลือกสมาชิกสภาอบต.เพื่อมาดูแลระดับเล็กๆใกล้ตัวเราระดับชุมชนระดับหมู่บ้านระดับอำเภอเล็กๆนะคะ อ๋อ เด็กๆก็เริ่มเข้าใจแล้วระหว่างสสกับสมาชิกอบตเนี่ยทำงานต่างกันอบตทำงานแถวบ้านเราก็ลุงป้าน้าอาเราน่ะลูกนะคะบางคนอาจจะมีคุณลุงคุณป้าคุณอาเป็นอบต.อยู่นะคะไปสอบถามได้นะลูกไปถามผู้ใหญ่บ้านก็ได้ลูกถ้าใครงงนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ อบต.ย่อมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ เริ่มโหน่งก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าสสกับสมาชิกอบต.เนี่ยต่างกันนะคะ ทีนี้เขาก็นึกออกแล้วว่า เราได้หัวข้อทำรายงานแล้ว เห็นไหมคะได้หัวข้อทำรายงานไปหาผู้ใหญ่ได้ความรู้แล้วก็ได้หัวข้อทำรายงานด้วยนะคะ ดูสิคะดูเขาชัยโยสิลูกตามภาพนะคะคุณลุงคุณป้าชัยโยฉันนึกออกแล้วเราได้หัวข้อทำรายงาน วิชาสังคมแล้วเม่นบอกด้วยความดีใจเห็นไหมคะชัยโยเป็นคำอุทานที่บอกว่าความรู้สึกดีใจนะคะ ดีจังวันนี้เราได้ออกกำลังกายและยังได้หัวข้อทำรายงานอีกด้วยน้อยหนุ่มบอกนะคะ นี่แหละนะออกกำลังกายทำให้สมองปลอดโปร่งสบายกายสบายใจสมองไวสมองใสคิดไวเม่นบอกนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะเด็กๆก็กราบขอบคุณลุงกำนันชมกับป้าชื่นนะคะที่กว่าจะมาขอความรู้ก็วันหลังก็จะมาขอความรู้อีกนะคะ ทีนี้มาถึงข้อสอบของเราแล้วนะคะ หลายคนก็สอบหลายครั้งเกินนะคะลูก 1 คนสอบได้แค่3 ครั้งก็พอนะคะ แล้วคุณครูจะเลือกเอาคะแนนที่ดีที่สุดค่ะ พิมพ์ชื่อนามสกุลเข้าไปนะคะ ชื่อเด็กชายเด็กหญิงอะไรนะคะ แล้วก็นามสกุลนะคะ แล้วก็เลือกชั้นเรียนอยู่ห้องป.ไหนนะคะ ทีนี้หนูก็เริ่มทำข้อสอบได้เลยนะคะ คุณครูแปะลิงก์ข้อสอบให้นะคะ หนูเข้าไปกดแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ คุณครูขออวยพรให้หนูสอบได้เต็ม10คะแนนเลยนะคะลูก ตั้งใจนะคะ หลังจากที่คุณครูทบทวนให้แล้วนะคะ ไปทำข้อสอบกันเลยค่ะ